ที่จังหวัดยโสธรครับได้มีการ kick off รวมพลังในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่เป็นต้นเหตุนะครับแบบบูรณาการนะครับแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่ในจังหวัดครับ
จังหวัดยโสธร Kick Off รวมพลังแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่ต้นเหตุแบบบูรณาการ เพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่จังหวัดยโสธร เนื่องจากสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรเพิ่มสูงขึ้น และบางครั้งมีค่าเกินมาตรฐาน จนอาจมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนได้ ทั้งนี้จังหวัดยโสธร โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดยโสธร สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธร สำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร แขวงทางหลวงยโสธร ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ร่วมกัน Kick Off รวมพลังแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่ต้นเหตุแบบบูรณาการในพื้นที่จังหวัดยโสธร โดยการตรวจวัดควันดำ ห้ามใช้รถยนต์ควันดำ กิจกรรมล้างถนน ลดฝุ่นจากการจราจร กิจกรรมฉีดพ่นละอองน้ำ ลดฝุ่นละอองขนาดเล็กในชุมชน กิจกรรมงดเผาลดฝุ่น เปลี่ยนฟางข้าวเป็นปุ๋ย และกิจกรรม Kick Off การเฝ้าระวัง และการป้องกันการเกิดไฟป่าในพื้นที่ป่าไม้ อย่างไรก็ตามนายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรยังได้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวยโสธรมาร่วมเป็นหนึ่งในกิจกรรม Kick Off รวมพลังแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่ต้นเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการงดเผาในพื้นที่ทางการเกษตร งดเผาหญ้าแห้ง ขยะมูลฝอย และตรวจสภาพรถยนต์ เพื่อร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่จังหวัดยโสธรมาช่วยกันดูแลอากาศที่ดีให้คนยโสธรต่อไป